สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม วันนี้พา FC และพี่น้องมาทะเลกันครับผม เหมือนเดิมครับมากับเจ๊ออกอีกแล้ว เจ๊ออกสวัสดีหน่อย นี่เจ๊ออกครับผม สวัสดี FC พี่น้องที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับผม สวัสดี FC ที่ไปงานต่างประเทศที่ไปงานทางไกลนะครับ เด้อนี่ พาพี่น้อง มาชมประมงพื้นบ้านครับผม มาดูอาหารทะเลประมงพื้นบ้านแถวบ้านเพครับ นี่กำลังขึ้นมา นี่ประมงพื้นบ้านครับผม เรือลำเล็ก ไปแล้วนี่ FC มาดูครับเขากำลังสาวกันเลย นี่อวน ประมง พื้นบ้านครับ ประมงของชาวบ้านที่เขาทำประมงกัน เขาขึ้นมาตอนเช้าเขาก็มาลื้ออวนมาเก็บ เขาก็ไปบางตอนกลางคืนครับเช้ามาเขาก็มาเก็บ ปู กินแนวแนวเลย ปูม้า ไปพา FC ไปดูครับ
ให้นอนอย่างเดียวนะ
เนี่ย เต็มเลย FC ไปดูประมงวันนี้ครับผม นี่เรามาแล้ว FC มาดู ประมงพื้นบ้าน หากินกันยังไง
ปูมีกันนะจ๊ะปูมีจ้า
นี่ ปูม้าสวยๆนี่โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปูม้าไหม เอาหมดเอาโล330ขายอยู่350แน่นทุกตัวพี่ ซื้อจ้างนึ่งได้เลยโล30
ปูม้า
บาท
ปูม้าสวยๆขึ้นมาสดๆ
แน่นทุกตัวจ้ะ
ยังครับเดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยว ปลา
อยู่ที่ร้านนั้น
อืม อวน
โลละ300จ้ะ ไซส์เนี้ย25
อะไรของอ๋อตัวเล็กนี่เหรอคะ
เออเอามาสามสองสองสามน่ะอันนี้ก็จับมาวาง
อันนั้นน่ะ
วางไว้จ้ะ
นี่โลเท่าไหร่อ่ะ
มาฝากไว้
มันไม่ได้ขายค่ะก็จับ
อ๋อเขาจับไว้
วางไว้ แล้วเขาก็มาฝาก
ขอเดินดูก่อน ชมก่อน <laughs> นี่เขากำลังม้วนกันเลย กำลังเก็บกันเลยนี่แมงดาครับพี่น้อง แมงดาทะเล ตัวเบิ่มเลย แมงดาแมงดา กุ้ง หอยหวาน
ก็อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันจะ
ดูฟัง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 
อันนี้มันจะฉลาด
ปูม้า เขาเรียกแถวนี้เขาเรียกตลาดบ้านเพครับตลาดไอ้คนเรียบถนนเรียบบ้านเพ เป็นประมงพื้นบ้าน เช้าๆขึ้นมาเนี่ยประมาณ8 โมงกว่านะครับ โมงเขาก็ขึ้นมาโอ้ยเรือประมง มีปู FC มาเบิ่งปูนะครับเด้อ FC มาเบิ่งอาหารทะเล อันหมึกกระดองตัวนี้ นี่ นี่ดองแท้นะ หมึกกระดอง
ปลาไหมคะแตงกวามีนะ
พี่น้อง พี่น้องโอ้ กล้ามหนึ่งแล้วสวยๆเลย
ลายเสือไหมคะเนี่ย
ใช่ไม่ใช่ กุ้งอันนั้น
ก็กุ้งลายเสือ
เดี๋ยวค่อยมาดู
นางลมมีนะหนู
เนี่ยพี่น้อง FC
สวยๆเลย
ไอ้นางลมก็มี
100จ้า
ปู
น้ำปลาประมาณ
ปูสีน้ำปลา
ปูนิ่มก็มีนะคะ 100เอาอะไรก็ลดได้จ้ะ
โอ้
โล280นั่นก็โล 400จ้ะปูทะเลจ้ะ
เราเริ่มเลย FC มาแล้ว นี่ครับกำลังขึ้นมา
ข้างนี้สามที่ได้เนื้อจ้ะ อันนั้นจะไข่แน่นมากเลยนะคะทุกตัว ของมาใหม่
พา FC มาสาวครับสาวอ้วน FC มาสาวอ้วน นี่ ขึ้นมา โอ้ยคันนู้นกำลังขึ้นมาครับ นี่น้อง น้อง FC เสี่ยโอ๋พาเลาะนะครับเด้อบนนี้ครับพามาเลาะเบิง อวนเพื่อนครับ ได้เยอะไหมครับวันนี้ ได้เยอะไหม
2 โล
โอ้
มาแต่ตวงนึง
ครับ
วันนี้ปูไม่ติด
ไม่ค่อยติดหรอครับ มันหนาวไหมเกี่ยวไหม
จริงๆแล้วนะหนาวเดือนพอ แต่มันไม่มีปู
น่าแถวบ้านมันแพงจังเลยแถวบ้าน หาซื้อกินแพงมากเลยปู
โลเท่าไหร่อ่ะ
นู่นมันเท่าไหร่อ่ะ450
แถวบ้านน่ะเหรอ
ครับ
บ้านที่ไหนอ่ะ
อยู่อยุธยาครับ
จะตดไหมเด็กจีทุกวันเนี้ยนะ
เออ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ตายเลย
ตายแต่เขาน็อกอ่ะเหมือนน็อกน้ำแข็งแหละ เหมือนเขาน็อกน้ำแข็งอ่ะ นี่ครับพี่น้อง FC เขากำลังจะเอาเรือขึ้นมาครับ เรามาดูกัน นี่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  กำลังลากเรือขึ้นมา ป้าเขาบอกปูไม่ค่อยติด ช่วงนี้ปูน้อย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เลี้ยงหมูเลี้ยงหมู ไหนหาอย่าง
ล้อหมุน ดึงขึ้นมา แน่นอน
<laughs>
มาแล้ว
เป็นอีกหนึ่งอาชีพ
ประมงนี่แหละเขาเรียกประมงพื้นบ้านเรา ยอดเลย
เป็นอีกหนึ่งอาชีพ
อืม
เอี่ยง
ฮะ
เอี่ยง
ปูเพิ่นน่ะเพิ่นอวนเพิ่นกันมาล่ะติด นี่ครับ FC ได้มาแล้วกับสาว เป็นวิถีชาวเลครับผม
ชาวเล
เป็นประมงพื้นบ้านครับผม
อีกหนึ่งอาชีพที่คนอาจจะไม่รู้จัก
ประมงพื้นบ้าน อันนี้พา FC มาดู อาชีพประมง
นี่ปูก็ปูติดคน เนี่ย คุณไม่มีเหมาอันนั้นเดิน
เหมาคือกันแต่เพิ่นว่ามันบ่ค่อยติด
อ๋อมันบ่ค่อยติด
มันก็ว่าเหมาเหมือนกันแต่มันไม่ค่อยติด นี่พี่น้อง FC
มาแต่ก่อนมาเหมาเป็นอวน
เขานั่งลือกันเนี่ย อวนครับผม ได้หอยมั่งได้ปูมั่ง ได้ปลามั่ง นี่ มาแกะกัน นี่หอยในปูได้ปลาเป็นประมงเรือเล็กครับผมเป็นเขาเรียกประมงพื้นบ้านครับผม เนี่ยวันนี้เสี่ยโอ๋พาเลาะมาดูประมงอาชีพหนึ่งครับผม ของชาวประมงทางภาคตะวันออกของเรา นี่มาดูอาชีพประมงแต่เป็นประมงพื้นบ้านนะครับไม่ใช่ประมงแบบเรือใหญ่เป็นเรือเล็ก เป็นเรือพื้นบ้านของชาวบ้านที่เขาออกเรือกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวที่เขาแกะเสร็จแล้ว ที่เขาลงขาย นะครับ ข้างไหน นี่ครับ นี่เขาแกะเสร็จแล้วโล250สดๆเลยนะครับเนี่ย ติดทะเลเลยครับนี่โล250สดๆเลย
ตัวเลยจ้ะ
หมึกแห้งก็มี
ซื้อแล้วแพ็คลังไปเลยลูก แพ็คลังไปเลยแล้วเอาไปนึ่งที่บ้านไม่มีเสียนะ
นี่ ปูสดๆครับผม
เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะแพงมากหนู
400เฮ้ย 380 ลดได้ไหมคะป้า
อันนี้ปาก ฮะ
ลดได้ไหมคะเนี่ย
อ่ะผมปากขาย38เองหนูเนี่ยเพราะปูไปคัดไส้มา
โอ้โห
เด่นทุกตัว
เนี่ยครับที่เขาแกะเสร็จแล้วก็เนี่ยสดๆขึ้นมาขายเลย
ป่าไปส่ง เนี่ย ราคาเดียวกัน จ้ะ
นี่380 บาท
แล้วอันนู่นก็มีน่ะอันนั้น450ไปดูเลย4 ตัวโล
ตัวใหญ่เหรอ
แบบใหญ่ก็มีครับ เราไปดูเราไปดู
หนู
นานแล้ว
สแกนได้ใช่ไหม เพราะมันจับส่งร้านอาหารไงป่ากับแบงค์ขายของกินไงแล้วมันราคาส่งเลย
เราดู
อันนี้450
จ้ะ เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวต้องส่งข้อมูลร้านอาหารก็ตุนไว้ป่าก็ขายราคาส่งเขา ให้คนกินบางมาไม่มีปูหนูเขาปูไม่มีแล้วมีกับตัวที่ เนี่ยอันนี้จะอยู่สี่ห้าตัวโล
อันนี้
เด็ก
สวยมากเลยสวยมากเลย
สดสดทุกตัวเลยใช่ไหม
เพิ่งขึ้นมาเช้านี้ไม่มีปูค้างค่ะลูก แล้วแต่หนู
นี่อวน
ขายข้าวราคาส่ง
ขึ้นมา สดๆครับใครอยากกินสดๆตามมาเลยนะครับนี่ครับ
มันแพงนะหนูเนี่ยวันศุกร์เนี่ยแพงมากเพราะสงกรานต์ปีใหม่
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรครับตรงนี้
ตลาดสดสวนสนค่ะ
นี่ตลาด
ตลาดสดสวนสน
ตลาดประมงสวนสน
ประมงสวนสนนะครับใครสนใจก็ตามมาเลยครับ
เดี๋ยวป่าจับให้
ป้าคัดให้ดิ
เอากิโลคะลูก
ป้ากันให้ ตัวเนื้อ
นี่เลย อันนี้จะเป็นไหนที่ตัวอะไรเนาะ ปูปากคัดตัวโล ใหญ่ๆเลยนะ โอเค
สดๆครับ
เอากิโลคะลูก
เอาสัก4-5 ตัวเอา5 ตัว
ซื้อไปเลย
ได้กิโลก็ไม่เป็นไร
สัก2 โลก็ได้มั้งให้ยาย
ใหญ่
มันจะอยู่9 ตัวกิโลอะไรเนาะปูไข่อ่ะป่ะเนี่ยปูไข่เนี่ย
ไข่ไม่เอาไม่
เอาสักตัวเอาไปชิมหน่อย
เอาเนื้ออย่างเดียวเนาะ
เอาไปชิมหน่อย
เอาเนื้อ
เอาไปชิมหน่อยไข่เอาไปชิมสักตัว
เอาไข่ตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ
เอาหมึกไข่ไข่แน่นๆเลยนะคะ
ตัวหนึ่ง
โอ้หนึ่งเลยไหมลูก
ไม่ค่ะเดี๋ยวไปนึ่งบ้านเดี๋ยวหนูเอาไอ้นั่นมาอยู่เอากล่องโฟมมา
เดี๋ยวไปเอาโฟมมาไปเอาถังโฟมมาก็ได้
วางไว้ดีรู้
เอาสักประมาณ2 โล
5 โลหมดแล้วนะคะ
ล็อกน้ำแข็งเลย
น็อกน้ำแข็งเดี๋ยวเอาไอ้กล่อง
หนูมีลังมาใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะหนูมีมา
เอาถือนะ
ไปเอากล่องมา
ไปแล้วชัก
ทำไงครับ
นานๆหน่อย แล้วก็ทำโปรโมท
นี่ได้ไปกิน ได้ปูสดๆไปกินแล้วจ้าพี่น้อง
หอยหวานตัว
นี่
เลยนะคะขึ้นมาเลยจ้ะ
พิจิตรเนี่ย10 กิโลเนี่ย
เออ
นี่ควยทอควยไทย
<laughs> ได้ปูสดๆจ้ามีหลายรุ่นหลายขนาด อันนี้300กว่าบาท นี่ที่เราซื้อนี่400กว่าบาทตัวใหญ่4ตัวโล
ประมาณ25ตัวค่ะ
โอ้น่าอยู่เนาะ เห็นทะเลทุกวันเลย
ไม่มีแล้วนะหนูที่นี่ได้มา 15โลอ่ะ
หนูอ่ะ นี่หนู
ฝั่งเสม็ด
ค่ะ
เดี๋ยวป้าให้หนูตัว
เอาไป
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
เอาไปนี่ไงป้าให้
โอเคค่ะ
หาของนี่ค่ะ
เอาให้ป้าน็อกน้ำแข็งให้หน่อย
หน
เอากิโลประมาณ
ูต้องซื้อน้ำแข็งเขาใส่อ่ะตรงเนี้ยเขาจะขาย
มี อ๋อมันต้องมีที่ขายอยู่ใช่ไหมคะ
มีเนี่ยโลน้ำแข็งเนี่ย
ค่ะ
10 บาท20 บาทเนี่ยลูก
อ๋อเขาขายหมดใช่ไหม5 บาท10
อ่า ใช่
บาทเขาขายหมด
ขายกันเลย
ค่ะ
10 บาทบานหมด
เดี๋ยว ตอนนี้ก็เป็นปลาหมึก
ปลาหมึกไข่แน่นมากอันนั้นไข่ทุกตัวเลยจ้ะ
ปลาหมึกเป็นกุ้ง
อันนี้เนื้อปนไข่จ้ะ หมึกไข่35จ้ะ
เนี่ยเดี๋ยวหนูเอาเนี่ยใส่ลังเนี่ยนะ
หมึกเนื้อ 32ค่ะ
ค่ะ
ใส่ลังแล้วหนูก็เอาไว้ข้างล่างเลยนะปูอ่ะ
เอาขี้ออกหมดแล้วนะนึ่งได้เลยจ้ะไข่แน่นมากลูก
เอาไว้ข้างล่างเลยแล้วหนูก็เอาน้ำแข็งโปะ
แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่ใช่ไหมคะ
จ้า หวานป่าทรงพิจิตรไป 10 กิโล
น่าจะถึงบ้านเย็นๆนะคะ
โอ้สบายมากป่าทรงพิจิตรข้างคืนหวานไปแล้ว
ใช่ไหม อ๋อค่ะ
สบาย แล้วเดี๋ยวไม่หนูก็เอาไปหนึ่งนะแล้วหนูหนึ่งหมดเลยนะแล้วหนูก็ใส่ช่องเรือนช่องเรือนก็ได้ช่องฟิตก็ได้เนื้อแล้วก็หนูเวลาหนูจะกินปีใหม่แล้วอะไรหนูก็ออกมาเวลาใส่หนูแบ่งสองตัวสองตัวก็ได้ใส่ถุงอะนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อย่าใส่ไปเยอะแล้วก็หนูก็ใส่ช่องเรือนตู้เย็นนะเนาะ
ค่ะ
ไม่ก็ฟิตก็ได้ เดี๋ยวหนูเนื้อเหมือนเดิม
ค่ะขอบคุณค่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะลูก 28ตัวใหญ่เลยจ้า
มันสดไง โอ้ปูเป็น
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง
เดี๋ยว หลังเล็กก่อน มีปูอย่างเดียวใช่ไหม
ขอบคุณจ้า
ต้องล้างเลยไหม
ฮะ
ล้างน้ำหน่อยได้ไหม
เดี๋ยว